ฟ้าส่วนภูมิภาคก็ขยายผลให้ความรู้ในการนำเอาเศษใบไม้กิ่งไม้นะคะมาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะเพื่อที่จะลดการเผาได้อย่างยั่งยืนค่ะ ที่โรงเรียนวัดห้วยทรายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ PEA หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายองค์ความรู้การผลิตปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้กิ่งไม้สู่ชุมชนเพื่อลดการเผาในชุมชนอย่างยั่งยืนโดยมีวิทยากรอาจารย์ชาญชัยพยารมรองผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ออนวิทยาลัยนายรวินจันตาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอสันกำแพงได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ให้กับคุณครูนักเรียนของโรงเรียนวัดห้วยทรายและโรงเรียนหมู่บ้านสหกรณ์สองค่ะ
กับทางด้านของนายประพันธ์ศรีนวลผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ติดตามการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะการบริหารจัดการเศษใบไม้กิ่งไม้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืนเพื่อให้เกิดประโยชน์และไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมลดการเผาภายในโรงเรียนชุมชนและยังลดต้นทุนลดการใช้สารเคมีในการปลูกพืชผักสวนครัวนอกจากนั้นยังนำไปใช้ในชีวิตประจำวันสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากทีเดียวนะครับทั้งเรื่องของการงดเผาและก็นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรในครัวเรือนได้ด้วยครับ